เธอกลัวผีไหม
กลัว
<laughs> เธอยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับงานกีฬาสีของโรงเรียนอีกไหม
ต้องใช้สิเธอ
<laughs> ถ้าเธอใช้ เธอไม่ควรพลาดคลิปนี้ ไม่แน่นะ โรงเรียนเธออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
เฮ้ยเธอ
โอเค วันนี้พวกเราแก๊งโลมาสีชมพูมาอยู่ในแมป หก P M เป็นเกมสยองขวัญเกี่ยวกับเรื่องราวหลังเลิกเรียน ที่พวกเราจะต้องเป็นเด็กกลุ่มสุดท้ายที่จะได้กลับบ้าน มาดูกันว่าพวกเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่า ลมหายใจเข้า
ปูด
ลมหายใจออก
ลมหายใจออ ก ออกอะไรออกตูด โอ้โหเธอน้ำลายกระเด็น
พอลสตูดิโอ
เธอรู้ไหมพอย่อมาจากอะไร
present พอย่อมาจากอะไร
P คืออะไรสักอย่าง A คืออะไรสักอย่าง L คืออะไรสักอย่าง
คำเตือน เกมนี้มี jump scare เย่เย่เย่เราช่วยงานกีฬาสีคุณครูเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน
โอ้
ครูกลับก่อนนะคะ
อันนี้คุณครู
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ครับผม เธอจะหกโมงแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วค่ะ
เอ้ยลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง เธอ พวกเราลืมแท็บเล็ตเขาลืมไว้อยู่ในห้องมหกทับหนึ่ง
เราขึ้นไปเอาก่อนไหมจะได้รีบกลับบ้านกัน
ใช่ เธอกลัวผีหรือเปล่า
กลัวดิเธอขึ้นไปก่อนเลย
มันอยู่ชั้นบนเธอ เดี๋ยวเขาพาขึ้นไป อาคารนี้ที่เธออยู่ก็แปดสิบปีแล้ว
หูเก่ามาก
เก่าสุดๆเลย นี่หกทับสาม
อันนี้
อยู่สุดทางเดินนี่เองเธอ อือหือ ห้องหกทับหนึ่ง เธออยู่ไหน
ท็อปมาอีกประตูหนึ่งนี่ไง
หรอ โอเค
ใช
ขอ่แท็บเล็ตกัน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เธอ
เธอ
มีเพลง ตึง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 เธอ เพลงแบบว่ายุคแปดศูนย์
เก่ามากเพลงอะ
มันคลาสสิกนะ โอ้
อุ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อ๋อ ผมมาเอาแท็บเล็ตคุณครู โอ้ยเธอ คุณครูเต้นแอโรบิก จ๊ะเอ๋
โอ้ย
โอ้ย
คุณครูทำท่าอะไรคะ
เสียงครูเปลี่ยน ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน กระดาษอะไร วิธีเอาชีวิตรอดจากผีวิเธอ คุณครูคนเมื่อกี้เขาเป็นผี ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย แล้วก็นำเศษผมผสมตะปูไปเผา อันนี้คือภารกิจของเราเธอ ดูเหมือนคุณครูจะโดนคำสาปมาแน่นอนเลย เราต้องช่วยคุณครู เอาเส้นผมและตะปูไปเผา
โอ้ยน่าสงสารคุณครูเนาะเธอ
ใช่ เธอ เดี๋ยวเขาไปแอบห้องสมุดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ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 ห้องนี้มียัน โอเค คุณครูโคตรแว้นเลยอะ ตอนนี้เขาอยู่ห้องหกทับสอง เราช่วยกันหาเส้นผมกันเถอะ
โอเค
โอเคเลย ห้องนี้ไม่มีเธอเราต้องระวังคุณครูนะ
วายคุณครูมา
อุ้ยอุ้ย โอ้โหคุณครูแว้นคุณครูแว้น วิววิวว้ายเขาโดน เธอเขาเล่นกับคุณครู อ๋อตอนนี้เขาลงมาอยู่ห้องมห้าทับหนึ่งหรือว่าคุณครูเขาเป็นครูประจำชั้นมห้าทับหนึ่งกันแน่เนี่ย
ตอนนี้คุณครูอยู่กับเธอไหม
ไม่ได้อยู่เธอแต่เขาเจอเส้นผมแล้วมันจะมีเสียงด้วย มันจะเป็นเสียง
เฮ้ย
เธอคุณครูแวะมาหาเขาแล้ว เธออยู่ไหน
เขาอยู่ชั้นบน
เฮ้ยคุณครูไปแล้วเธอ ห้องมห้าทับสองล็อก เธอคุณครูไปหาเธอแล้ว เขาอยู่ห้องฝ่ายแนะแนวแล้ว
เจอแล้วเขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
เสียงมันเดินใกล้ๆเลยอ่ะ
คุณครูเดินไวมาก
ใช่คุณครูเขาเป็นเด็กแว้น โอ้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 เขาหาห้องที่มียันกัน
โอ้โห
เขาอยู่ห้องมสี่ทับสี่เธอ
คุณครูแว้นมากเลยเธอ
เธออยู่ไหน
เขากำลังจะลงไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงห้องใกล้ๆบันไดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาได้ยินเสียงเธอเขาเจอเส้นผมกองที่สองแล้ว
ฮะ
เราต้องหาอีกอันหนึ่งเราต้องหาทั้งหมดสามอัน
อยู่ห้องข้างๆป่ะเธอหายัง
ห้องนี้เหรอ อุ้ยเธอมันล็อก เธอมสี่ทับห้าล็อก
เธอเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เขาวิ่งมาแล้วเธอ
เธอเขาเข้าห้องเก็บของก่อนนะว้ายคุณครูมา
โอ้ยห้องภาษาไทยล็อกเธอ โอ้ย เธอ
คุณครู
เขาเข้าก่อน
คุณคร
ห้องูมสี่ทับสอง
คุณครู
โอ้ย ครูมาแล้วว้ายคุณครูลำมาเลยอะเฮ้ยเขาได้ยินเสียงเธอ
เธออยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่เอง โอเค เขาได้แล้ว
ว้าย
นี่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 เขาล้ออยู่ ไปเร็ววิ่ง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 เขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งหน้าตั้งเลยเธอเขาวิ่งหน้าตั้งเลยเธอเขาวิ่งหน้าตั้งเลยเธอ เร็ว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 ประตู โอ้ยเธอเผาเหรอ
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยคุณครูกรีดร้อง อยู่ที่เขาสุดท้ายหวังว่าจะช่วยปลดคำสาปของคุณครูได้ โอเค
เฮ้ยคุณครูมา
ทำอะไรอยู่คะ
เผาผมครับคุณครู อ้าว เย่ ช่วยล้างคำสาปคุณครูได้แล้ว คุณครูไปแล้วตอนนี้เราต้องไปที่ป้อมยามเธอเราลืมไปเลยว่าเราต้องกลับบ้านโอ้โหดูบรรยากาศข้างนอกดิ
โอเคเธอ
แบบน้ำค้างลงแล้วอะ
อุ้ย
อากาศมันก็เย็นนะเธอ
มันวิววิวเนาะเธอ
ใช่มันวิววิวมากเลยนี่ไงงานกีฬาสีที่เรามาช่วยคุณครูจัดสีม่วงสีรัดสีฟ้าอัมพร
อันนี้เขียวมรกต
เขียวมรกตเหรออันนี้สีเหลืองอัมพันธ์สีแดงประวานวัน อ่าตีกลองได้ไหมเธอ ตีกลองเผื่อคุณครูจะมาแดนซ์กับเรา
โอ้โหเธออย่าตีเลย
ไม่ได้ เขาจะขึ้นไปชักธงชาติเอาขึ้นไม่ได้เธอมันยังไม่ใช่หกโมงเย็นมันผ่านมาแล้วไมโครโฟนเหรอ
เสาธงไง
พูดหน้าเสาธงวันกีฬาสีโอเคเด็กนักเรียนวันนี้ก็จะเป็นวันกีฬาสีแข่งกัน วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีแล้ว
เฮ้
น่ากลัว
ย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
นี่ไงคุณครูชื่อสมรศรี
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
อ๋อนี่ไงเขาโดนทำของใส่ ถึงว่าเราต้องเผาเส้นผมกับตะปูอะ <laughs> เพลงแบบยุคเก่ามาก
เพลงนั้นไงเธอเพลงที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
เวลาสิบแปดนาฬิกา
หรอ เพลงเดียวกันใช่ไหม อุ้ยเสียงอะไรอะ เอา คุณครูเสียในห้องพักครูคุณลุงยามเปิดประตูให้ผมออกหน่อยตอนนี้พวกผมอยากกลับบ้านแล้วอะคุณลุงยามให้พวกเราไปเอากุญแจเองเหรอเนี่ย
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้า
เอา
เอา
อยากจะออก
เธอเขาขนลุก <laughs> เลย
เอาไปเปิดดิ ขึ้นลิฟต์เถอะ
ลิฟต์เสียเธอ
ลิฟต์ขึ้นไม่ได้ทำไงต้องเดินเหรอ
ใช่นี่ไงบันได
โอ้โหชั้นห้าเลย
โอ้โหเดินขาลากเลยเธอ
ห้องพักครูคณิต
ห้องพักครูคณิตหมวดคณิตศาสตร์นี่ไหม
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมะรืนเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้กับห้องนาฏศิลป์
ห้องนาฏศิลป์เหรอ
ใช่
โอ้ยเธอ
เธอไปก่อนดิ
ให้เขาไปก่อนได้ไง
<laughs> เขาก็กลัวเหมือนกันนะห้องเนี้ย
ภาษาต่างประเทศ สังคมศึกษาทัศนศิลป์ ห้องทัศนศิลป์โอ้
อุ๊ย
นี่ไงห้องนาฏศิลป์ผมฝากกุญแจห้องนาฏศิลป์ไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างจังหวัดตึกนู้นไง
ตึกปิดอยู่ไหน
ข้างโดมฝั่งนู้นเธอโอ้โหเดินไกลเลยอะ
โอ้โห เธอใช่ตึกเดิมไหมอ่ะ
ไม่ใช่เธอเป็นตึกที่อยู่ข้างๆกันโอ้โหที่นี่ก็มีลิฟต์เธอไม่รู้ใช้ได้เปล่า
เดี๋ยวเขาลองเลย
ไหนเอ้า
อุ๊ย
อุ๊ยมีรุ่นพี่เธอ พี่เบสเล่นบาสหัวใจวายเธอ
อุ๊ย
โอ้โห ปากฉีก ดูแววตาดิมีแสงด้วย ใช่แล้วจะทำไมเธอไปอยู่กับฉันไหม
ไม่ไป
เฮ้ยเธอจะไปอยู่กับพี่เบสไหมพี่เบสนักบาส
ไม่ไปอ่ะเธอเธอนำก่อนเลย
ไหมเนี่ย เออ จะเป็นเขาเหรอเนี่ย พี่เบสอุ้ยเธอพี่เบสมา เธอพี่เบสมาพี่เบสมา
ว้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเธอพี่เบสมาแล้ว เธอเธอคนละชั้นไหม คนละชั้นไหมเธอ
ห้องไหนห้องไหน
อ๋อพี่เบสมาหาเขาแล้ว โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กดีเธอพี่เบสร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีโอ้ย พี่เบสเอาเขาไปแล้ว เหมือนเขาจะเจอแล้วมันเป็นห้องปฏิบัติการอะ
อ๋อเหรอ
ใช่เธอเขาเจอแล้ว นี่ไงเธอเขาได้แล้วกลับไปที่อาคารพยอมทอง อุ้ยเขาต้องหนีพี่เบสอีกอะตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างแล้ว
มาแล้ว
โอเค เฮ้ยเป็นเธอตัวจริงป่ะเนี่ย
ตัวจริง
เฮ้ยเราจะถึงห้องนาฏศิลป์แล้วนะ
หืม ไข่เลย
เขาเป็นคนขายเหรอ
ใช่
โอเค ขายก็ขาย ว้าอุ้ย
เฮ้ยเห็นไหมเขาบอกแล้ว
เธอเธอเข้าไปหยิบเลย
เธอไปเอา
นั่นไง
ไม่เธอไปเอา
เขาใจดีเขาชี้ให้เราเห็นกุญแจเลยนะ
เหรอ
ใช่
ขอหน่อยนะคะ
เราจะโดนไหม
อย่าเพิ่งขยับนะคะ
ได้ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
เธอไปเถอะไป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 
Go back to guard house ไปที่ป้อมยามเธอ
วิ่งเลยเธอ
อุ้ยเธอรอเขาด้วยดี
มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ
เออรอเขาด้วย
พี่ยาม
พี่ยาม
เฮ้ย
เอา
เออ
เธอพี่พี่ยามตายแล้ว
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เฮ้ยพี่ยาม
เฮ้ย
อุ้ย
เราออกจากที่นี่กันเถอะเธอ ไปกลับบ้านดีกว่า
บ้านเราใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ถึงบ้านแล้ว
ทำไมมันมืดจัง
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
คุณแม่เป็นสิริเธอ
<laughs>
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ
บ้านเราก็น่ากลัวไม่แพ้กันเธอ
ฝันดีนะครับแม่
ฝันดี
จ้า ฝันดีนะลูก
ก็ถ้าชอบพวกเรานะฮะก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยถ้ามี chapter สองเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่หรืออยากให้พวกเราทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อู
เธอหัวครูสมรสีน่ากลัวมากเลย
้ แล้วเธอทำเสียงยิ่งน่ากลัว
<laughs>